โอเคครับทุกคนมาดูอันนี้ดีกว่าครับ <coughs> ที่เขาปล่อยเป็น trailer ออกมาก่อนนะแต่ว่าผมไม่ได้ดูอ่ะ ดีครับ อ๋อให้คุณพ่อดูเอา อะไรอ่ะ อิซามุ เอา ป้ายความผิดให้กับพี่ชายป้ายความผิดให้กับ เซนไซ แล้วเซนไซอีกก็จะมาแก้แค้น เขารวมเป็นหนึ่งเดียวกับเอ็นซุไค โอ้ my god ผมเข้าใจในเรื่องแล้วครับ ว่าทำไม เราถึง โดน พี่เกลียดนะ ก็คือไอตอนที่เราวันนั้นอะ เล่น5คืนอะ ก็เหมือนกับว่า มันจะเป็นการ reference ถึงตัวเซนไซ แล้วส่วนตัวละครเราก็จะเป็นตัว ไอที่ใส่ฮูดบาสเกตบอลแล้วก็ คอยตามไล่ล่า พี่ชายตัวเอง สวัสดี วิญญาณน้อยฉันเห็นว่าพวกนายเนี่ยกลับมาที่แลนด์เดอะคิง ฉันต้องการให้นายฆ่าใครบางคนด้านล่างนั่นน่ะในนรกอะไรน่ะนายเห็นฉันอย่างนั้นเหรอ ทำไมถึงพูดอย่างนั้นล่ะหรือว่านายเป็นไอ้คนอ๋อโอเคไป เข้าสโนวี่เฮลอยู่แล้วครับ <coughs> ระวังตัวด้วย เขาโจมตีเราไม่ได้อหย่างวะ ฉันกลับไปในโลกแห่งปีศาจจริงจังนี่ อหย่างวะ ว้าวบางทีฉันอาจจะเป็นผีที่ไม่ดีนะ ฉันคิดว่า คนหล่ออะไรสักอย่างควรจะใช้ ให้บิชัดการแล้วครับอ้าย เรามาล่าผีดีกว่า ล่าผี simulator ทำไมมันมืดๆจังอะ ล่าผี simulator คอสเพย์มุสว้าวคอสเพย์เป็นมุสลิดโคตรสุดยอดเลย ให้เพื่อนเอาจริงดิ โอ้โหกระสุนจำกัดนี่ว่ะ <coughs> เดินตามเพื่อนเข้าไปครับ โอ้โห snowman jump scare <coughs> เป็นการ jump scare ที่แย่มากๆเลย เอ๊ะ ตรงนี้ใช่ปะ เอ๊ะนั่นไง น่ะ เออ โอ้ยแกมาทำอะไรลูกฉันเนาะ อ่ะบอสไปเฉย บอสไปเฉยบอสไปเฉย บอสไปเฉยบอสไปเฉยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิง ยิง เชอโนเชอโนนี่ว่าเชอโนเชอโนอัลฟา เชอโนอัลฟาเหรอ เชอโนอัลฟาโอ้ยเว้ย เชอโนอัลฟาว่ะโชอ้าวเว้ยเว้ยเว้ยเกือบแล้ว เออเชอโนอัลฟาเหรอ เชอโนอัลฟาเหรอ reload แป๊บ reload แป๊บ ไม่ โอ้ OP เกินไป มันไม่ได้นะ bro พวก ทำไมเขาเปลี่ยน target อะ เฮ้ยเชอโนอะทีโพสว่ะ โอ้ bro why โอ้ตายครับเชอโนโคตรโหดเลยอะ มันก็เหมือนกับเล่นโหมด Nightmare ตรงๆเลยนี่หว่า โอ้โหเชอโนโคตรโหดอะ บอสเชอโนโคตรโหดเลยทุกคน วอชเชอร์โนขุดไปแล้ว เดี๋ยวนะกดออกก่อน จอยตามสไปนอตไปครับ สไปนอต ไม่ได้ add กับเขาเลยใช่ปะ หรือเราไม่ได้ add กับเขาอะ เอ่ม แป๊บนึงนะคนนะครับเดี๋ยวผมไปโทรมาหาเป็น
แจบ้าน
ผมหาไม่เจอจริงๆครับสำหรับ Snowy Hill คือแบบผมหาคนจะเล่น Snowy Hill ต่อไม่ได้ เดี๋ยวผมจะ ไปเก็บอันนั้นเองแล้วกันสำหรับคนอื่นก็ฝากดูด้วยครับ บ๊ายบายครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะเห็น คลิปว่าอะไรต่อเกิดอะไรขึ้นต่อก็เอาไว้เจอกันครั้งหน้าครับเดี๋ยวผมจะต่อคลิปก่อนเหลือ26 นาทีแล้วเนี่ย